ทุกคนสองคนสุดท้ายจะอยู่เป็นเขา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 สวยที่สุดในชีวิตเอิญตั้งแต่เกิดมาแล้วเฮ้ย <laughs> ห้องน้ำอะไรเนี่ยทุกคน เชื่อแล้วว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า Unseen สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ EarnEve Channel อีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินั่นเองทุกคนจะบอกว่าทริปนี้เราจะพาทุกคนไป 5 วัน 4 คืนนะคะ โดยที่ 2 คืนแรกเราจะไปพังงาค่ะทุกคน และ 2 คืนสุดท้ายเราจะไปภูเก็ตนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะรอขึ้นเครื่องไปสนามบินภูเก็ตไปนั่งรอขึ้นเครื่องที่เรากันก่อนเนาะ1ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง ทุกคนค่ะ ถ้า walk in เข้ามาเนี่ยคนละ 600 บาทนะคะ เราก็จะกินอันนี้ <laughs> คุ้มไหม ปาท่องโก๋การบินไทยเขาขายกันเท่าไหร่จำไม่ได้แต่ขึ้นราคาไว้นะเขาขายกันเท่าไหร่ไหนดูดิเขาบอกว่าดังนักดังหนาสังขยามันม่วงเดี๋ยวเราต้องรีบไปละ ก็มันม่วงแล้วเนี่ยนมข้น ปาท่องโก๋ โอ้ยทุกคนสองคนสุดท้ายเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย ซอยค่ะโอเค มัวแต่แบบนั่งเมาส์นั่งกินไง เครื่องขึ้น 7:45 ตอนนี้ 7:40 เขารอเราอยู่ ปกติเราจะมาก่อนเวลาเสมอ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สนามบินภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ flight เราถึงที่นี่เนี่ยเวลา 9:15 นะคะ เดี๋ยวรถโรงแรมจะมารับเรานะคะ รถก็จะออกตอน 10 โมงเพื่อที่จะเดินทางไปอ่าวปอนะคะ ใช้เวลา 20-30 นาทีเท่านั้นนะคะ ไปอ่าวปอทำไม ที่พักของเราเนี่ยอยู่เกาะยาวใหญ่นะคะ ต้องไปนั่งเรือสปีดโบ๊ทของทางโรงแรม เพื่อไปที่พักที่เกาะยาวใหญ่นั่นเองค่ะทุกคน ขอพูดถึงเกาะยาวใหญ่นิดนึง เกาะยาวใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเกาะที่คั่นระหว่าง 3 จังหวัดเลยด้วยกันก็คือจังหวัดกระบี่ พังงา และภูเก็ตนั่นเองทุกคน มันจะมีทั้งเกาะยาวน้อย และเกาะยาวใหญ่ เกาะยาวน้อยกับเกาะยาวใหญ่ต่างกันยังไง
เกาะยาวใหญ่แต่ยาวกว่ายาวน้อย อะไรอ่ะอะไรอ่ะขำดีเลยมากเลยอ่ะ
คำได้เลย แล้วที่พักของเราเนี่ยว้าวมากอะว้าวแบบไม่เวอร์เลย จะว้าวเบอร์ไหนก็ไปดูกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เอิญก็มาถึงอ่าวปอเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็คืออยู่บนเรือแล้วของทางโรงแรมว้าวได้นั่งข้างหน้าด้วยวิวดี See you, thank you น่ารักนะคะพนักงานที่นี่เป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลยปะเนี่ย
เกือบทั้งหมด
เกือบทั้งหมด คือจะบอกว่าตอนเนี้ยผมเหนียวหมดแล้วนะ ไม่ไหวแล้วผมกระจุยกระจายหมดแล้ว สวยมาก happy ค่ะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเรากำลังเดินไปขึ้นรถนะคะ เพื่อที่จะไปห้องพักของเราเป็น key แบบนี้นะคะ ไม่ใช่คีย์การ์ดที่นี่นี่เป็นที่พักที่ใหญ่ที่สุดในเกาะยาวแล้วนะคะ แต่ละจุดคือจะอยู่เป็นเขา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 การเดินทางเนี่ยเขาจะมีรถประจำทางก็คือเหมือนรถสองแถวบ้านเราอะ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูว่ามันเป็นอย่างไรนะคะเนี่ยวันนี้ทะเลาะกับสร้อยคอเนี้ยทั้งวันเลยอะ่ะมันแบบมันไม่รักดี ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ที่พักของเรากันแล้วนะคะ และที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกเลย ที่นี่คือ Santhiya เกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงานั่นเองเออไปดูข้างในมาแล้วนะคะ จะบอกว่าที่นี่คือที่พักที่สวยที่สุดในชีวิตเอิญตั้งแต่เกิดมาแล้ว ขอบอกกิมมิคเล็กๆ น่ารักน่ารักก่อนเข้าห้องนิดนึง Do not disturb แต่ถ้าอยากให้ disturb อยากให้มาทำความสะอาดให้หน่อย ช่วยทำความสะอาดห้องฉันให้หน่อยนะคะ ก็บอกคุณพี่ๆเขาได้เลยน่ารักมากไปค่ะทุกคน มาถึงข้างในกันแล้วนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าหรูหราอลังการหมาเห่ามาก เข้ามาในห้องนะคะ ประตูเราจะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวขอโชว์วิวที่หลังนะทุกคน ช้างนะคะ เรือนไทยที่นั่งเพื่อที่จะเห็นวิวไปข้างนอก อย่าเพิ่งดู อย่าเพิ่งเห็นวิวนะ ขอข้างในก่อน เข้ามานะคะ ตรงนี้ก็คือห้องตรงกลาง ห้องนี้เนี่ยจะมีโต๊ะทำงานหรือโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยสองฝั่งนะคะ พร้อมกับตู้เสื้อผ้า2ตู้นะ ข้างในก็ ไม่มีชุดอาบน้ำให้หรอที่นี่ No โอเค ห้องนอนไม่มีประตูปิดระหว่างอะไรแล้วนะคะ มีประตูแค่ตรงนั้น เตียงเจ้าหญิงกันแล้วนะคะ เวลานอนก็ดึงมุ้งออก ดึงมุ้งออก4มุม ก็ได้ feel เป็นเจ้าหญิงมีมุ้งไม่มีแมลงรบกวนเราแน่นอน โอเค ห้องนี้ดีนะคะ แสงเข้าถึง โอ้ยชอบวิวมาก ออกไม่ได้แต่โชว์ได้ นี่นะคะ เรามี bathtub อยู่ตรงนี้ เห็นปะมันเชื่อมทะลุออกมากันได้ไปดู เฮ้ย เฮ้ย ห้องน้ำอะไร ห้องน้ำอะไรเนี่ยทุกคน ทำไมมันแบบว่ากลางแจ้งจัง เฮ้ย ฉันอาบน้ำอยู่อย่างเงี้ยหรอ แล้วถ้าฝนตกทำไงอะ พูดถึงอ่างล้างมือก่อนนะคะ อ่างล้างหน้า เรามี2อ่างนะจ๊ะที่นี่ โอเค เจอแล้ว ขาดไม่ได้นะนี้ แล้วก็มีฝักบัวนะคะ ฝักบัวในห้องน้ำนี้มีถึง2ฝั่งก็คือ จะพูดว่ายังไงอะฝักบัวที่ร่มกับฝักบัวกลางแจ้ง เมื่อกี้นะคะ ที่เราเห็นบาร์ทูบถามว่าเราจะไปตรงนั้นยังไง มาทางนี้ค่ะ มาทางห้องน้ำนะคะ โอ้ยจี เฮ้ย ทำไมอ่างลึกมากเลยอะเนี่ย อ่างลึกมากอะ โอเค บาร์ทูบก็คือตาแตกแล้วใช่ไหม แต่สิ่งที่ตาแตกนั่นก็คือตรงนี้ค่ะ โอ้ เชื่อหรือยังว่าคือที่พักที่สวยที่สุดในชีวิตนะตอนนี้จริงๆ จะบ้าเหรอสระว่ายน้ำ private ใหญ่ขนาดนี้ กับวิวทะเล บนเกาะยาวจังหวัดพังงาแบบนี้อู้สระลึกนะสำหรับเด็กๆนะคะ เพราะว่า1เมตร30 เอาห่วงยงห่วงยางเสื้อชูชีพมาด้วยนะ อากาศที่นี่ร้อนนะคะ เกาะช้างนี่ลงแทบไม่ได้เลยหนาวมาก ที่นี่ต้องมาจริงๆ perfect มากสำหรับวันแรกนี่เอิญประทับใจที่นี่มาก ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่ดินเนอร์นะคะ beachfront แล้วก็บรรยากาศดีมากๆ ประทับใจทางโรงแรมจัดให้น่ารักมากๆนะคะ ตัวกองทรายเนี่ยก่อให้มันเป็นรูปหัวใจ ถ้ามองจากมุมสูงก็จะชัดมาก เขาจะมีแบบแสงเทียนมาให้เราเป็นทางเลย ตอนนี้เรากำลังรออาหารกันอยู่นะคะ มันจะเป็นคอร์สทุกคนคือมันจะมีเรียกน้ำย่อย1 main 1และ dessert 1นะแสดงว่า 1 คนต่อ 3 จานเนี่ยเราสั่งมา 6 จาน จริงๆ ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการอาหารเรียกน้ำย่อยเราก็สามารถเอาสั่ง main แทนได้ main ค่ะ จานนี้คือแซลมอนสเต็กสปาเกตตี้คาโบนาร่า พิซซ่ามาการิต้านะคะ ปลากระพงทอด เครื่องดื่มมันก็สั่งแตงโมปั่นกับน้ำมะม่วงปั่นมา กว่าจะได้กินข้าวนะคะ ถ่ายนู่นถ่ายนี่เยอะมาก ชอบที่เขาให้ชีสมาแบบนี้ ปลากระพงทอดมันต้องกินร้อนๆ แต่กว่าเราจะกินอ่ะมันเย็นหมดแล้ว ก็คือรสชาติปลากระพงนั่นเองคาโบนาร่าก็ไม่ได้โดดเด่นมาก แต่อร่อยอยู่ประมาณนี้ พิซซ่ามาการิต้าชิมก่อน ชอบชอบปะ ชอบบอกแล้วใบโหระพามันหอม อุ้ยมันชอบมากเลยสเต็กแซลมอนอ่ะ สเต็กแซลมอนทั่วไปชอบแข็ง แต่ที่นี่คือกัดเข้าไปแล้วเนื้อนุ่มมาก อร่อย ดินเนอร์กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอิญให้ล้านคะแนน โดยรวมนะคะวันนี้Santhiyaวันแรกของเอิญเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ ถ้ามีโอกาสทุกๆคนขอให้มาที่นี่นะคะ เกาะยาวใหญ่ Santhiya เกาะยาวจังหวัดพังงาพรุ่งนี้นะคะ เรามีไปล่องแง้นแง้นแง้นค่ะ ไม่ได้ไปแง้นแว้นแว้นนะ ไปแง้นบนทะเลคือเจ็ตสกีทุกคนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ รถไม้เนี้ยมีแค่เฉพาะที่นี่ คนดูหลังคา ดูความเป็นรถของที่นี่นะคะ คือเขาใส่ใจเรื่อง detail มาก ๆ อยากจะให้มันแบบว่าเข้า feel มันเป็นเนื้ออะไรอ่ะอาจจะเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์ยังติดไว้เป็นรูปไม้เลย เขาก็จะมีหลายสายนะคะ อย่างเช่นสาย 1 จะไปกินข้าวเช้า สาย 2 ไปกินข้าวด้านบนของโรงแรม ถ้าหากว่าเราต้องการรถเนี่ยเราก็แค่โทรแจ้ง เดี๋ยวเรากำลังไปกินข้าวเช้ากัน ซึ่งในข้าวเช้าตรงหน้าหาดจะเป็นห้องที่เป็นวิลล่าเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์มากินได้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบห้องที่อยู่บนโรงแรมเนี่ยจะเป็นอีกห้องอาหารหนึ่งอยู่ด้านบน แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูเพราะว่าวิวเนี่ยก็สวยเหมือนกัน ขอบคุณนะคะ อาหารที่นี่เขาก็จะเน้นแบบไทยๆนะคะ คือที่ไทยๆก็คือแกงเขียวหวานอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งอาหารฝรั่งก็จะมีแบบไข่เบเนดิกต์ขนมปังวาฟเฟิลอะไรอย่างนี้โอเค ที่ Santhiya เนี่ยอาหารมองว่าไม่ได้หลากหลายมากนะคะ แต่บรรยากาศนี่ต้องให้เขาเลย นี่นะคะ ว้าว ไหลไข่เบเนดิกต์ อืนกลับมาไข่เบเนดิกต์ข้างล่างเป็นแป้งแฮมเบอร์กนะคะ แล้วก็มีชีสอยู่ข้างล่าง มันก็คือแพนเค้กอยู่ข้างล่าง มีไข่ top up อยู่ข้างบนกับแฮมที่อยู่ตรงกลาง อร่อยจริง อร่อย อร่อย โอเคทุกคน ขอตัวไปทานข้าวเช้าก่อน เดี๋ยวเราต้องรีบกิน เราต้องกินให้เยอะๆด้วย เพราะวันนี้เราจะไปใช้พลังงานเยอะมาก ไปแง้นแง้นแง้นอยู่บนทะเลแล้วนะคะทุกคน ขอตัวไปกินข้าวก่อน ตอนนี้เราก็มาถึงหาดโละจะกันแล้วนะคะ นี่เป็นจุดที่เราต้องมาขึ้นเจ็ตสกีไปเกาะไข่กันนะคะ โอ้โหสุด ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เกาะไข่นั่นเอง เขาว่ากันว่าที่เนี่ยคือเกาะแมวด้วยนะคะ เขาก็มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นเกาะไข่แมว อยู่ที่นี่ประมาณ10-20 นาทีก็ยังไม่เจอแมวเลยสักตัว แต่เคยมาครั้งที่แล้วเนี่ยแมวเยอะมากสงสัยอยู่ในที่ร่มกันไม่มาชายหาด เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย เดี๋ยวขากลับจะขับบ้างนะคะไว้ใจใช่ปะ
เดี๋ยวตอนนี้จะให้เอิญไปขับคนเดียวก่อน
ตื่นเต้นอ่ะ อุ้ยฉันเจอแมวแล้ว อุ้ยทุกคนเจอแมว
ตัว ไป
เจอแมวแล้วนะคะ
ลุย
ไปลุย ทุกคนค่ะ เราจะไปแหลมหาดก่อนนะคะคล้ายๆทะเลแหวกอะทุกคน และตอนนี้เวลานี้เลยอะน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยมันกำลังสวยเลย เราต้องไปตอนนี้เลยนะคะ ตอนเที่ยงตรง ไปกันเลยค่ะ อุ้ยหัวสะท้อนแสงอะ อุ้ยทั้งคู่ ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่แหลมหาดแล้ว ตรงนี้เขาบอกแนะนำมาแล้วว่าตอนเที่ยงนะคะเหมาะกับมาเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะยังลงไม่สุด ซึ่งถ้าหากว่ามันลงสุดไปเนี่ยกรวดมันก็จะเยอะและถ้าหากว่าน้ำขึ้นเกินไปทรายมันก็จะไม่โผล่มาแบบนี้ มันก็จะไม่ใช่ทะเลแหวกแบบนี้ โอ้เชื่อแล้วว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า unseen ได้รูปได้อะไรเรียบร้อยแล้วสวยมากประทับใจ เราจะไปกระชังปลาต่อ เป็นเหมือนพื้นที่ที่ชาวประมงหรือว่าชาวบ้านพื้นถิ่นเนี่ยเขาเก็บปลาเอาไว้เลี้ยงไว้ขายกระชังกระชังเลยสวยและน่าสนใจขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ กระชังปลาอยู่ข้างหน้าเราแค่นี้เองเราก็จะมาดูตัวกระชังแล้วก็มาดูกุ้งหอยปูปลาเขาบอกว่ามีกุ้งมังกรหรือ lobster ด้วยเขาจะจับขึ้นมาตัวเป็นๆให้เราดูเดี๋ยวไปดูกันตื่นเต้นมากโอ
ว้าว
้ นี่คือกระชังปลา ทุกคนฉลามเสือดาว
ปาล์มพวกนี้มันเข้ามาได้ยังไงอะครับ
อ๋อคือบางทีเขาจะรับซื้อมาเลี้ยงเพื่อสวยงาม
โอ้ ว้าว นี่คืออะไรอะอวัยวะเพศมันเหรอ
<laughs> ใช่ครับ ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่เท่าหน้าเลยอ่ะ
อ้าวปิวไปแล้วเป้าปักเป้า เฮ้ย เฮ้ย
จับได้ครับผม
ฮะนี่ปักเป้าใกล้ที่สุดในชีวิต เฮ้ย
เน้นๆหน่อยครับมันไม่เป็นอะไรครับ
แน่นๆ
แต่เวลามันสะบัด หางมันกลัวมัน ครับ
เฮ้ยตัวมันแข็ง
คือเวลามันดิ้นอย่าปล่อยเลยกัน
ถ้ามันร่วงแล้วมันจะพองตอนไหนคะเนี่ย
รุ่นนี้ไม่พองครับ
อ๋อทำไม
อันนี้มัน vivo
เนาะครับ
มันปลาใส่ถ่านเลยมันไม่ตายใช่ไหมคะอันนี้ไม่ตายโอ
ไม่ครับ
เพราะอะไรมันหายใจในบกด้วยได้ด้วย
เค
ได้ครับผมแต่ว่าคือจับนานๆเกินไม่ได้
อ๋อ โอเค โอเค
นาทีสองนาทีก็สบายดี
อ๋อ
โอเคถ้าอย่างนี้น้องไม่เป็นอะไรลูกอ่ะต้องจับแน่นๆหน่อยนะคะทุกคนเห็นหน้าน้องไหมปลาปักเป้ารุ่นอะไรคะเนี่ยทำไมมันถึงไม่เป่า
รุ่น vivo
รุ่นคืออะไร
เพราะว่าไม่ป่องอะไรดีแล้วเขาบอกว่าปลาปักเป้าที่ป่องนั้นมันป่องได้แค่2-3 ครั้งในชีวิตเอง
อ๋อนะคะ โอเคไปแล้วตอนนี้เราก็ดูที่กระชังปลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสนุกนะเปิดหูเปิดตามีกุ้งมังกร7สีด้วยแต่ว่าเพิ่งจะขายไปนะเสียดายมากๆเลยโหตัวใหญ่มากแต่ทีเนี้ยคือถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดเขาบอกว่าในทุกๆกระชังอ่ะจะมีปลาเยอะมากเลยอ่ะตอนนี้แบบมีโควิดมามันก็เลยซาซาแค่นี้เราก็รู้สึกว่าเปิดโลกให้เราแล้วเราก็จะกลับที่พักแล้วขอไปนอนเก็บแรงก่อนนะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเรามีบุฟเฟ่อาหารทะเลต่ออีกค่ะทุกคนที่โรงแรมไปกันค่ะ
ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
โอ้ยแม่สวยมาก ทุกคนค่ะหลังจากที่เราไปพักผ่อนก็ไม่ได้นอน และตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปกินดินเนอร์บุฟเฟ่อาหารทะเลด้วย ไปดูว่ามีอะไรกินบ้างนะคะ แกงกะหรี่ปลากระพง อันนี้ผัดมะเขือ ไก่อบเป็ด เอิญกินกระจิตกระจิต กระพงห่อใบตองนะคะ ไม่รู้เป็นยังไง เพลงที่นี่เนี่ยเป็นดนตรีสดนะ แบบว่าเพลงเพราะทุกเพลงเลย เป็น playlist ที่แบบฟังอยู่แล้ว คืนสุดท้ายแล้วที่ได้อยู่ที่ Santhiya กระพงห่อใบตอง นี่เอาแกงกะหรี่ปลากระพงไปก่อน อาหารเขารสจัดอ่ะ นี่เดี๋ยวมาชิมอกเป็ดอบนะคะ ราดซอสคาราเมล ชิ้นมันใหญ่อย่างนี้เลยนะ นี่ ขอตัวไปดินเนอร์ก่อนนะคะ หิวมากวันนี้คือแบบใช้พลังงานเยอะมาก บรรยากาศเนี่ยดีเหมือนเดิม บริการดีเหมือนเดิมเลย พรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราไปกิน breakfast ที่ตึก ซึ่งที่ตึกเนี่ยแตกต่างกับ breakfast เมื่อเช้านี้ก็คือบนตึกเนี่ยจะเห็นวิวทะเลในมุมสูง อยู่บนเขา วิวจะอลังการเบอร์ไหนนะคะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ขอไปนอนพักผ่อนก่อนนะคะ sleep ที่เราบอกเลยวันนี้เรา breakfast ห้องอาหารด้านบนตึกกัน เขาเคลมกันเลยว่าเป็นจุด unseen ที่สุดของโรงแรม Santhiya นะคะ วิวบรรยากาศด้านหลังเอิญดูดิทุกคน สวยมาก เห็นเกาะเห็นน้ำทะเลสีเขียวอย่างนี้เลย นี่ขนาดเป็นวันฟ้าปิดนะ ถ้าวันฟ้าเปิดเนี่ยจะสวยมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำด้วยนะ สวยมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวตึกตรงนี้เขาใหญ่มากที่เป็นห้อง breakfast เราจะไปกินข้าวเช้าที่นี่กันและกินข้าวกันเลยค่ะ คนเยอะมาก เยอะกว่าข้างล่างเยอะมาก <laughs> อย่างที่บอกนะมัน unseen ของที่นี่อ่ะ มันก็เลยคนเยอะนิดนึง ข้าวเช้าที่นี่ก็เหมือนข้างล่างทุกอย่างนะคะ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนนั่นก็คือบรรยากาศที่ไม่รู้จะหาได้อีกที่ไหน ขอตัวไปกินข้าวเช้าก่อนนะคะ ทุกคนค่ะอยากจะบอกว่าทริปนี้นะคะ คือทริปที่ประทับใจมากๆ ทริปพังงา ต้องขอยกความดีความชอบให้กับโรงแรม Santhiya เกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงาเลย ถือว่าเป็นโรงแรมที่ติด top ที่ทุกคนควรมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตเลย ทริปนี้ของเอิญนะค่อนข้าง adventure ไปนิดนึงนะเหนื่อยหน่อย โดยรวมแล้วที่นี่คือที่สุดเลยค่ะ แต่เรายังไม่จบนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปภูเก็ตกันต่อค่ะ ทุกคนอยากจะบอกว่าโรงแรมที่เราจองไว้ปัง ทริปที่เราจะไปปังแน่นอน อย่าลืมติดตามดูนะคะ คลิปหน้าและเจอกันที่ภูเก็ตนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบนะคะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งกุ้งดิ้งดุ้งดิ้งให้เอิญด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลย เอิญชอบอ่าน feedback มากๆนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนภูเก็ตนะคะ วิวจริงๆที่เห็นวิวแทบจะ 180 องศาเลย